เอาไอ้ ตะขออะไรนะงัดซีลครบชุดเลย มันถอดยังไงเนาะตอนนี้ สอนคนอื่นเขาแต่จำตัวเองจำไม่ได้ อ่ะ สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการ เปลี่ยนกันฝุ่นครับผม กันฝุ่นเกียร์ เชฟ โซนิคนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะพลาสติกสีดำ หรือ
เข้าได้จ้ะเข้าคน นี่นี่ห้องนี้ เข้าเลย ใช่
เอา หนูกัดถึงนี่เลยอ่ะ ว่า ดูดิ ไปดูกระจายเลย
วางหนู
กัดกระจุยกระจายเลย ดู หนูกัดกระจุยกระจายเลย โอเค เดี๋ยวถอดฝาดำนี้ออกก่อนครับผม แล้วก็มันก็จะมี สายไฟ สายไฟด้านล่างเนี้ยเราถอด เราก็จิ้มไปเลย เดี๋ยวนะ เราจิ้มออกก่อนก็ได้ครับผม จิ้มได้ไหม เดี๋ยวนะก่อนนะอ่าจิ้มได้ จิ้มได้มันจะแคบหน่อย แล้วก็ ใช้ตรงออก เพราะว่าตอนดึงเนี่ยมันกระชากมันจะหลุดนะครับผม ถ้าหลุดหลุด หลุดทุกทีมันหลุดออกมาได้ส่วนเอา เอาหลุดซะแล้ว มันหลุดออกมาได้สวยงามครับผมก็สายไม่ขาดนี่ หลุดแล้ว ไอไอตอนตอนแรกๆนะที่ Sandto ถอดนะ Sandto ไม่ได้ถอดสาย ดึงออกมาปุ๊บมันหลุดออกมาได้สวยงามมันมันไม่ขาดมันก็ โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้า ดึงแล้วมันหลุดแล้วมัน แล้วมันขาดนี่มันก็จะเป็น ปัญหาใหญ่ครับผม โอ้ โห แน่นจัดสงสัยต้องย้ายที่ เดี๋ยว stop ก่อนย้ายที่ก่อน ดึงไม่ออก แน่นจัด
ไม่ได้หมุนเหรอ
โอ้แน่นมาก เอาเหยียบเบรกให้หน่อยดิ
เด็กๆเลย
เหยียบดิ เหยียบ บิดกุญแจหน่อย แจออนหน่อย เหยียบ เหยียบเบรก
เด็กแล้ว
หืม โอ้ยพี่ถอดสาย พออ่ะปิดเลย
อืม
ปิดปิดกุญแจเลยพี่ถอดสายไฟออกเลย
อืม เหยียบอีกไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวโดนกระจกหักนะ โอ้ยตัวเองนั่งอยู่ไม่ได้ยืนขนาดนั้นหรอก
โอ้แน่น โอ้ ใช่ไหม ใช่ไหมมันแน่น แล้ว มีอะไรหลุดบ้างเนี่ย หรือว่า <laughs> นี่ครับ อ่ะ โอ้อันนี้กระเด็นออกให้เลยนะ อย่างที่บอกว่าให้เราถอดสายออกไว้รอครับ
อันนี้คืออะไรตัวนี้
ตัวบีบให้สลิง เข้ากันไปเนี่ย เข้ากัน ใส่ เอาอันเก่ามันกระเด็นออกเลยเหรอ อันเก่าไปไหน
ไม่รู้ น่าจะหายหมดแล้วมั้ง
มันเหลืออยู่เมื่อกี้ ดีนะดึงปุ๊บเคลียร์พื้นที่ออกให้เลย เอาไปไหนละ นี่อยู่ด้านล่างนะ
อืม
อยู่ด้านล่าง
เคลียร์ขึ้นเลย
อืมนี่ขึ้นแล้วอยู่นั่นแหละ อ่ะทีนี้ เราก็ใส่ตัวใหม่ไปครับผมแบบนี้ แล้วก็ ใส่ฝาครอบสีดำ ครับผมฝาครอบสีดำ ใส่ผิดทาง ทีนี้ พอได้แผ่นใหม่ความยากก็คือ เราจะใส่สายไฟยากนะทีนี้ อ่ะหลุด อันนี้ก็หลุดเลย เราจะเอาสายไฟไป ด้านหลัง อืมสายไฟมาด้านหน้า อ่าแล้วก็ อ้อมมาด้านหลังฝั่งนี้ แบบนี้ครับผม ก็ แล้วก็ยกวางลง ให้เรา ให้เราใส่ สายไฟได้ เราเสียบสายไฟได้ อ่ะทีนี้ เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับผมเราก็ กด แล้วก็ จับดีๆอ่ะกดลงเข้าไปเลยครับผม อ่ะอยู่แล้วครับผมแค่นี้เอง แล้วก็กดล็อกกิ๊บนะครับผม กึ๊บ กดพร้อมกันทีเดียวเลย นะครับผมแล้วก็ อันนี้ ตอนเราถอดแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับผมอันนี้หักไปหนึ่งแล้ว เอ่อเราจะดึงแบบไหน เราจะดึงแบบไหนนะครับผมอันนี้จะขอเคี่ยว เอ่อเราจะดึงแบบ
เจ้าของเขาดึงขาดแล้ว
อืม อันนี้มันมัน มันจะต้อง อ่าดูจากตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะต้องดันเข้าไปข้างหน้า เวลาเราดึงเราก็ต้องดึงจากด้านหลัง เราจะดึงจากด้านหลังทีนี้ เออมันอาจจะแข็งนะครับผมอาจจะแข็งพลาสติกอาจจะแข็งมันก็มันไม่ยืดหยุ่นมันก็อาจจะหักได้ อ่ะ ทีนี้ เราก็ สไลด์เข้าไปด้านหน้านะครับผมแล้วก็กด ตอนนี้ติดอะไรนี่สไลด์ด้านข้าง สไลด์ด้านข้างก่อน สไลด์ด้านข้างก่อน แล้วก็กดครับผม อ๋อ เวลาจะดึงเลื่อนหน้าได้เลื่อนหน้าไปนิดนึงครับผมเลื่อนหน้านี่เห็นไหม อันนี้ถ้าไปเลื่อนหน้างัดเลยก็จะหักนะครับผมอ่ะโอเคก็ชี้ละ อ่ะเหยียบเบรกก่อนเปิดกุญแจออฟเหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรก อ่ะ อ่ะโอเค โอเคครับผมก็เป็นวิธีการถอดอ่า คันเกียร์ครับผม เชฟโรเลต โซนิค นะครับผม ก็มีวิธีการดังนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ